สวัสดีครับผมตอนเช้าเช้า อันนี้ก็บริเวณ ซุ้ม A&T ลาบราดอร์นะครับผมวันนี้จะเป็นคิวของ สุนัข ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์นะครับผมมาอัปเดตวันนี้มาอัปเดตให้ลูกค้า ที่ได้จองได้ดูนะครับผมเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยห่างหายเราจองมาทำไมเงียบหายไปไม่ใช่นะครับผม เพราะน้องๆเขา ยังไม่ถึงวัยยังไม่ คือคล้ายๆว่าตอนแรกๆก็คือแค่เกิดมาแล้วก็ ตาลืมครับผมตาลืมก็คือตาแตกเนี่ยเราก็คือ ค่อยมาเลี้ยงเสริมเขา รอเขาแข็งแรงก็จะมาถ่าย คลิปให้กับ ลูกค้าทุกๆท่านที่ได้จับจองเข้ามาแต่เกินบอกก่อนนะครับผมว่าน้องหมาล่าสุดชุดนี้ที่ออกมามีเจ้าของหมดแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยตอนนี้น้องหมาอายุได้ <coughs> 31 วันเลยนะครับผม อันนี้คือเจลิครับผมลิลิลิ <laughs> เกิดมาเพื่อน่ารักอย่างเดียวเลยครับผมลิลิ นี่ครับผม
มันไปมุดท่อแล้วตอน
เรามาดูกันเลยนี่ครับผม
แมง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 
แมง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 กำลังหิวข้าวนะครับผม ได้เวลาที่จะให้ข้าวเขาแล้วนะครับผม
แมง แมง แมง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 
นี่ นี่เลยครับผม
แมงแมง
นี่เลยครับผม ดูหน้าเลยครับผม
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะอาบน้ำนะวันนี้
ปึ๊บนี่โอ้โหยังหมีเลยครับผมนี่อายุ31วันนะครับผม
31 วัน
อันนั้นอะไรตัวเมียตัวผู้ ตัวผู้
นี่ไง
ดูทีดูทีดูทีสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่หน่อยสวัสดีครับ
อะไร
นี่เลย ไหนเราเอาตัวเมียมาดูหน่อย อันนี้ตัวเมียนะครับหน้าบล็อกเดียวกันหมดดูปากห้อยๆเลยครับผม
หนักขนาดยังไม่ได้กินข้าว
ตัวหนักนะครับผม ชุดนี้โตๆดีครับผมเพราะว่าเพิ่งอายุ31วันนะครับผมยังไม่ได้ลงวัคซีนนะ อีกไม่กี่วันก็จะลงวัคซีนแล้วครับผมตอนนี้ก็ลุยเลยเดี๋ยวผมก็จะ เอาไปถ่าย ข้างนอกนอกสถานที่ เพื่อ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งก่อนส่งนะครับผมอีกไม่กี่วันส่งแล้วครับผมก็ไม่น่าจะเกิน20วันครับดูหน้าเขา สวัสดีครับ แมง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  นี่ครับผม ล่าเริงแข็งแรงทุกตัวนะครับ อันนี้ได้เวลาหิวข้าวแล้วครับผม ก็น้องหมาชุดนี้ได้บ้านใหม่หมดแล้วนะครับ ก็รอส่ง ให้เจ้าของนี่ครับผม นี่เลย สำหรับลูกค้ามือใหม่ที่ได้รับน้องไปก็สามารถสอบถามเข้ามาทางแฟนผมได้เลย วิธีการเลี้ยงอาหารการกินอะไรได้หมดเลยครับผมดูแลให้แบบนั้นเลย เป็นนู่นเป็นนี่สมมุติว่าเขาไปปุ๊บบางทีคนเขารักนะครับผมเข้าใจแล้วเขาไปก็เป็นห่วงลูกก็เหมือนลูกเราเนี่ยแหละครับผม เขาเป็นห่วงลูกเขาเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาไม่กินข้าวเขากังวลอย่างเงี้ยก็โทรมาสอบถามได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเขาเดินทางไงครับผม ก็เหมือนเด็กเนี่ยแหละครับผม แต่ส่วนมาก ไปเยอะแล้วครับผมไม่มีปัญหาสักตัวครับผม
หิวเริ่มโวยวายแล้วว่าไงอ่ะแม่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 
เริ่มโวยวายแล้วครับผม นี่ครับผม ล่าเริงทุกตัวนะครับผมเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะ <coughs> เช็ดตัวครับผมยังอาบน้ำ อาบน้ำได้เหรออาบน้ำได้ครับผมก็ประมาณอย่างนี้ครับ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมลุย แวบ นี่เลยเขาต้องปูกระดาษให้เขาหน่อยเขาเลอะกินเสร็จแล้วเขาอึอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวก็จะล้างคอกอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผม เดี๋ยวดูเขากินเลย
จัดระเบียบจัดระเบียบ
ส่วนลูกค้าที่เอาไปมือใหม่นะครับผมว่าเขากินอะไร บำรุงเขายังไงอะไรอะไรเงี้ยสอบถามได้หมดครับผมนี่ให้ดูเลย
อันนี้เริ่มกินอาหารเม็ด ไม่ปั่นแล้วนะ
นี่กินอาหารเม็ดแล้วนะครับผม
อาหารแบบไม่แช่ละเพราะว่าโตแล้วมีฟันขึ้นแล้ว
ฟันเขาขึ้นแล้วก็กินเป็นอาหารเป็นเม็ดได้ครับผมแต่ก็ต้องแช่เขานิ่มหน่อยคือปรับระดับของเขาขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยตามวัยตาม การโตของเขาเนี่ยครับผม
ปั่นกล้วยกล้วยน้ำว้าใส่นม ราดที่อาหารให้เขา
มากับเพลงยุค 90 เลยนะครับผมนี่แก๊ง 90 ของผมแล้วกันชื่อว่าแก๊ง 90 สายขี้ครับผมไม่ใช่สายควันเดี๋ยวกินเสร็จแล้วลองขี้กระจายเลย <laughs> แต่ละตัวกินเก่งครับผม ตัวใหญ่นะครับผมชุดนี้ตัวใหญ่เพิ่ง31 วันเองนะครับผม ไม่ใช่รุ่นที่ผมไปส่งไม่ใช่ รุ่นที่ผมไปถ่ายข้างนอกคือพวกนั้นคือที่ผมส่งไปหมดแล้วคือทำวัคซีนหมดแล้วคือวิ่งป๋อ แล้วก็แข็งแรงสมบูรณ์เต็มที่ก็คือ ถ้าอายุขนาดนั้นคือพร้อมส่งครับนี่ยังเล็กอยู่นะครับผมถือว่าอายุเขายังเล็กแต่ตัวเขาไม่เล็กนะครับผมดูเลย นี่
ถ้าได้กินเราจะไม่สนอะไรละ
ดูก้นเขาเลยครับผม ถ้าได้กินแล้วไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นครับผม แกง90แกง90 A&T ลาบราดอร์ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมที่ได้จับจองก่อนหน้านี้เข้ามานะครับผม เร็วครับผมวันเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยนี่อีกไม่กี่วัน ส่งแล้วครับผม
คนที่พลาดข้องนี้ไปที่จองเข้ามาก็จะมีอีกแป๊บเดียวก็ได้ออกอีกแล้ว รอแป๊บเดียวค่ะรอแป๊บ
แล้วก็มีลูกค้าอีกหลายๆท่านที่น่ารักมากนะครับผมก็ได้จับจองเข้ามาตอนที่สุนัขยังไม่ผสมแต่ตอนนี้ผมผสมแล้วนะครับผมก็รออีกนิดนึงครับผม อีกคลอกหนึ่ง นี่เลย มันเป็นอย่างนี้เลยครับผมสไตล์ของ A&T ลาบราดอร์ก็คือจะมีลูกค้าที่ เขา ชอบผลงานของเราเขาได้จับจองเข้ามาก่อนน้องหมายังไม่ผสมนะครับผม ที่ผมมาถ่ายให้ดูแบบนี้ก็คือมีเจ้าของหมดแล้วครับผม เท่านั้นเลี้ยงให้เขา รอเวลาส่งเท่านั้น ทุกข้อครับผมเป็นแบบนี้ครับผม
อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็เลือกได้แล้วเนี่ย
อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะจับถ่ายให้ พ่อแม่ของน้องๆเขาได้เลือกได้อะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายให้ดูก็คือให้ ลูกค้าที่ได้จองจับจองเข้ามาดูนี่นะครับผมวันเวลามันผ่านไปเร็วมากๆเลยครับผม จะแบบว่าเฮ้ยมาปุ๊บเฮ้ยคุณมี หลุดจองหรือเปล่าผมพร้อมเอาไม่มีนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าไม่มีครับผม สุนัขพวกนี้ที่ผมเพาะมาก็คือว่ามันมีลูกค้าผมเพาะมานานนะครับผมนานขายไปหูมันเยอะมากอะจำไม่ได้ครับผม บางคนซื้อไปเอาไปแล้วก็เอาไปอีกก็มีครับผม เลี้ยงแล้วก็หลงครับผมผมยังหลงเลยครับผมขนาดผมงานการผมก็เยอะนะ ซ่อมรถอะไรเงี้ยผมกลับมาเขาฉลาดนะครับผม นี่เลย ขวัญใจสายกินดูตัวครับผม หมาหรือหมูไม่รู้โคตรฉลาดเลยครับผมอันนี้ขวัญใจเลย นี่เจลีของผม อันนี้ลูกเพาะผมนะครับผม
ลูกคอกแรกของเรานะคะ
นี่ลูกเพาะชุดแรกๆของผมเลยแต่ผมก็ไม่ได้ผสมเขาแล้วนะเพราะว่าเขาอ้วน
คอกแรกเลย
เอ็นดูเขาเวลาเขาตั้งท้องนี่เลย นี่เลยนี่เลย
เป็นมุดท่อด้วยนะหน้าดัก
<laughs> นี่เลย นี่สวัสดีกล้องเลยแล้ว
คอกแรกคอกแรก
คอกแรกของผมนี่คือลูกเพาะของผมชุดแรกๆกันหลายปีแล้วผมกี่ปีนะ
ลินี่5-6 ขวบแล้วมั้ง
6 ขวบประมาณ6 ขวบแล้วครับ ก็เพาะมานานครับผมเพาะพัฒนามาเรื่อยๆแล้วก็ แต่ส่วนมากจะเป็นสีนี้นะครับผมอันนี้เขาหลุดมาไงก็ไม่รู้เนี่ยสีขาว
ยายเขาเป็นสีกลาง
ยายเขาสายต้นตระกูลยายเขาแต่นอกนั้นจากรุ่นนี้มาผมเพาะมาไม่เคยได้สีขาวเลยจะเป็นสีช็อกโกแลตล้วนๆแต่ผมชอบสีนี้ครับผมมันเข้ม สีมันน่ากินดีครับผมสีเหมือน กาแฟ โอวัลตินอะไรอย่างเงี้ยครับผมดูเรากินนี้ยังไม่จบนะครับผม
ดูเวลาเขากิน สายโหด กินโหดนะ
นี่ยังไม่จบนะครับผม เดี๋ยวจบแล้วก็อึละ เดี๋ยวก็จะทำความสะอาดคอกชีวิตประจำวันของคนเลี้ยงก็จะเป็นแบบนี้แหละครับผม คือประมาณนั้น พอกินเสร็จเช็ดตัวอาบน้ำเสร็จกินนมอะไรเสร็จปุ๊บนอนแล้วครับผมก็เป็นอย่างนี้วัยของเขาเป็นอย่างนี้
พัดลมเป่าตูดหน่อย
เปิดพัดลมเป่าก้นให้เขาหน่อยรับรอง หลับปุ๋ยครับผมชุดนี้ตัวโตนะ31 วันเอง ไหนๆลองอุ้มหน่อยได้ตัวอื่นเนี่ยคน
กำลังกินกำลังกินอยู่
ดูได้ผมกำลังกินอยู่ครับผมกำลังกินอยู่ครับผม อย่ากวนผมดูหน้าครับผมเหมือนกันหมดทุกตัวครับผมประมาณนี้เลย
แมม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 
นี่เลยเดี๋ยวให้เจ้าของเขาดูนะครับผม
ใช้เวลากินนะ
ก็ปกตินะครับผมเวลาเขากินเขาอะไรเงี้ยก็จะเลอะๆอย่างนี้เป็นของธรรมดาครับผมให้เขาลุยเต็มที่เลย แล้วค่อยเคลียร์เช็ด อาบน้ำเช็ดตัว เปิดพัดลมให้เขาตอนร้อนนะแล้วก็ หลับปุ๋ยครับผม ตอนเย็นค่อยว่ากันใหม่บางทีกลางวันก็มีเสริมด้วยครับผม
มี
3 มื้อครับผม
บางทีก็สี่
ก็คือเอาให้เขาสมบูรณ์ที่สุดก่อนส่งถึงมือลูกค้านะครับผม นี่เลยนี่เลย หมดไหมเนี่ย
หมอ
หมด
มันก็เล็มไป
บางตัวก็แทะแทะเล็มเล็มไปเรื่อยๆเกลี้ยงเหมือนกันเพราะว่าน้องหมาถ้าเผื่อยังไม่ได้ทำวัคซีนก็จะเลี้ยงอยู่บนกรงอย่างเงี้ยแหละครับผม นอกจากทำวัคซีนเขาเสร็จแล้วก็ต้องรอกี่วันนะ
วัคซีนก็ประมาณ4-5 วันถึงจะลงได้ให้วัคซีนมันทำงาน
ถ้า หลังจากทำวัคซีนเสร็จผม 4-5 วันปล่อยได้เลยลุยได้เลยครับผมคือเขาแข็งแรงคือเขาสามารถ คือเขารับได้หมดแล้วครับผมอย่างนี้แต่ตอนนี้เขาก็เหมือนเด็กครับผมเหมือนเด็กเหมือนอารีอะไรทั่วไปครับก็คือเราก็ต้องดูแลเขา นี่วันนี้มาถ่ายให้ดูสดๆจะๆเลยทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีหลักฐานครับผมให้ลูกค้าดูเงี้ยครับผม นี่เลย
เจ๊อิ่มยังเจ๊
เนี่ยนี่เจเหรอไหนดูเจหน่อย
เจ๊อิ่มยังเออไม่ใช่ตัวผู้อันนี้ตัวผู้
ตัวผู้โอ้โห <laughs> เนี่ยครับผมตัวใหญ่นะครับผมดูท้องเขาครับผม31 วันนะครับผมไม่ใช่อายุส่งนะครับผม นี่อะไร
เจ๊
ไหนเจ๊เอาตัวเจ๊มาดูอันนี้เจ๊นี่ครับผมตัวเมียนะครับผม นี่อย่างหมีเลยครับผม นี่โอเคแล้วผม แล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็เจอกันไปถึงบ้าน ของท่านทุกที่ไปได้หมดนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเรื่องการขนส่งเนี่ยมันไปได้ทั้งทางรถ แล้วก็ทางเครื่องบินอยู่ที่ลูกค้าที่ สะดวกจะให้จัดส่งตรงไหนครับผมไปได้หมดทั่วประเทศไทยและยันต่างประเทศครับผมไปได้หมดครับผม นั่นครับไปปุ๊บคือไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นพวกระบบขนส่งนี่เขาดูแลดีครับผม รถสมมุติว่าไปทางรถนะแอร์เขาเย็นเจี๊ยบเย็นกว่ารถผมอีกครับผม เขาดูแลดีครับผมเพราะว่าค่าส่งนี่แต่ละตัวไม่ใช่ถูกๆนะครับผมเอาง่ายๆเลยก็คือเขาต้องดูแล
แล้วถ้าทางไกลเพราะว่า เพราะเราเคยส่ง
และเขาก็รับผิดชอบด้วยครับผม
เราส่งกับคนที่เราส่งประจำไว้ใจได้
เราส่งมานานเราอารีอะไรมานานนะคือเราไว้ใจกันเขาก็คือเป็นประมาณนี้แหละครับผม ส่งมาโหยเราพอเนาะไม่รู้กี่คอกต่อกี่คอกจำไม่ได้ครับผมหมดทุกคอกครับผมประมาณ นี่เลย ถ่ายคลิปนี้แล้วก็อีกคลิปหนึ่งคือออกนอกสถานที่แล้วก็ส่งเลยนะครับผม ก็พ่อแม่พี่น้องก็ที่ได้จับจองเข้ามาก็คอยดูอีกคลิปเดียวคือส่งเลยครับผม ก็เหลืออีกเวลาอีกไม่กี่วันแหละครับผม ดูการพัฒนาเขาอีกทีแต่นี่คือว่าถ่ายดูว่าเขาล่าเริงสมบูรณ์กินดี เนี่ยครับผม
ที่ ที่พูดดีนะ
นี่เลยครับผม บางทีแบบว่าตีหนึ่งนี่มีการ
เรียกกินข้าว
เรียกกินข้าวนะครับผมเนี่ยก็คือคนเลี้ยงก็ต้องลงมาเอาข้าว เสริมให้เขาเอานมเสริมให้เขาเนี่ยครับผมคือ
มันไม่ยอมนะไม่ยอม
จะไม่ปล่อยให้เขาโวยวายครับผมถ้าโวยวายปุ๊บ
ต้องเสิร์ฟ
ต้องเสริมทันทีครับผมเอาคือเต็มที่เลยครับผม แล้วก็คือเราเลี้ยงปุ๊บเราก็ต้องดู ถ่ายขี้เขาเนี่ยครับผมต้องดูขี้ดูอะไรด้วยมันจะบ่งบอกได้เป็นอย่างดีถึงความสมบูรณ์ของเขาเนี่ยครับผม นี่เลยก็ สไตล์การเลี้ยงของบ้าน a & t ลาบราดอร์ บอกอีกครั้งและย้ำอีกครั้งผมไม่ใช่ฟาร์มนะครับผมเลี้ยงเพราะ ผมชอบแล้วผมรักแล้วผมก็พัฒนาแล้วผมก็ ทำมาเรื่อยๆครับผมก็คือประมาณนั้นไม่ใช่ฟาร์มเลี้ยงกับบ้านครับผมอยู่กับบ้านเลยอยู่กับคนเลยเนี่ยแหละครับผม เลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วมันรัก <laughs> แล้วก็หลงเขาในความซน ซนนี่ก็เป็นวัยแต่ละวัยหมาทุกตัวก็ประมาณนั้นครับผมก็ต้องมีบ้างครับผมแต่ผมชอบเขาชื่นชอบเขาในคือความฉลาดของเขาครับผม เขาฉลาดฉลาดจริงครับผมถ้าไปฝึกดีๆหรือว่าอะไรนี่โคตรเลย ยอมรับเลยว่าฉลาดมากครับผม เรียนรู้เหมือนคนเลยครับผมนี่เลยถ้าคนไม่เคยเลี้ยง ลองเลี้ยงดูได้ครับผมแล้วจะรักเขาครับผมประมาณนี้เลย นี่มีเสริมด้วยนมด้วยนะแวบ นี่ครับผม วันหนึ่งเขากินนี่ยิ่งกว่าคนอีกนะครับผม <laughs> ประมาณเลยแต่ผมไม่ค่อยสนใจอะไรอะครับผมทำยังไงก็ได้ให้เขากินได้เยอะๆแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดก่อนส่งถึงมือลูกค้าครับผม เท่าไหร่เท่าไหร่ก็จัดไปครับผมก็คือประมาณนี้
ตอนนี้กล้วยยิ่งแพงเลยเนี่ยกิน
กล้วยแต่ละหวีหวีบางที25 บาท30 บาทใช่ไหม ถามว่าหวี2หวีพอไหมอย่าถามอย่างนั้นนะครับผมต้องเล่นเป็นเครือครับผม
ก็มีการออกไปตามหากล้วยด้วยนะ
ใช่บางทีแบบผมไปซื้ออารมณ์อะไรมั่งพอเจอดงกล้วยหรือว่าเจอกล้วยเขาจอดขายข้างทางแล้วเบรกเลยแบบล้อเอียดเลย
ตามหากล้วยในเมืองอะไร เออ
เนี่ยคือก็ต้องเก็บ
ถอยเหรอ เก็บทุกรายละเอียด
ลายทางตามข้างทางมาเพื่อให้เขาได้กินได้ทานเนี่ยแหละครับผม ไม่มีขาดครับผมสำหรับเขา จะไม่มีการปล่อยให้เขาหิวเลี้ยงแบบว่าดูง่ายหมาสุนัขดูง่ายครับผมคือเขาสมบูรณ์เขาอะไรเขาจะล่าเริงเขาจะกินดีอย่างเงี้ยแหละครับผม ถ้าแบบว่าเราผมมาถ่ายแล้วบางตัวแม่งนอนแบบซึมๆไม่เข้าพวกเข้าฝูง แล้วก็อึถ่ายเหลวๆอะไรงั้นไม่ใช่ครับผมอย่างนั้นคือไม่ผ่าน
มันผิดปกติละอันนั้นผิดปกติ
ผิดปกติเราต้องสังเกตอาการนั้นทันทีอย่างเงี้ย
อันนี้กินแล้วก็จะซึมแล้วเนี่ยเพราะว่าง่วงนอน
อันนี้กินเห็นคนเลี้ยงบอกว่ากินแล้วเราก็ซึมละง่วงนอนครับผม <laughs> นี่ดูหน้าเขา
ท้องตึง
หนังท้องตึงหนังตาหย่อนครับผมคือประมาณนั้นเลยแต่สุนัขที่ผมส่งไปดูคอกไม่มีนะครับผมเป็น สุขภาพแบบนี้ทุกตัวครับผมไปก็ happy ทุกตัวบางตัว บางคนก็ส่งรูปมาให้ตั้งแต่เล็กอย่างเงี้ยบางทีผมก็จำไม่ได้เนาะเพราะว่าขายไปเยอะอะมันไปเยอะอย่างเงี้ยพอส่งมาดีโอ้โหตัวเบ้อเร่อแล้วบางทีมันหล่อครับผมสวยแบบ จำไม่ได้ก็มีเพราะ ไปเยอะ
ช่วงนี้เก็บรายละเอียดดูให้หมดเกลี้ยงเลยนะ
อันนี้คือถ่ายให้ดูนะหมดนะก็
สามถาด
3 ถาดนะ กับ แค่8 ตัว3 ถาดคือเต็มเต็มนะ งงไหม
เดี๋ยวเก็บรายละเอียดนิดนึง
อันนี้มีเก็บรายละเอียดครับผม นี่เขาคือเขาเห็นคุณค่าของอาหารครับผมเกลี้ยง <laughs> นี่ถ่ายให้ดูแบบนี้เลย
เออง่วงละง่วงละ
นะถ้าอย่างนั้นอิ่มละ
<laughs>
ตาปือๆแล้วครับผม
ไม่ค่อยไหวละ
สวัสดีคร
ไม่ไหัวอย่าฝืนไม่ไหวอย่าฝืน
บ เก็บทรงไม่ค่อยอยู่แล้วครับผม มีอึไหมมีอึไหมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเลยแต่ละตัวว่าเขาอึยังไง สุขภาพที่ดี ไม่ใช่ดูที่พฤติกรรมพฤติการของเขาหรือว่าอะไรต้องดูที่อึเขาด้วยครับผมมันจะบ่งบอกได้เลยว่าเขา สุขภาพดีประมาณไหน แกง90ชุดนี้ตั้งชื่อว่าแกง90ดีกว่า นี่เลยนี่เลย แล้วก็ขอบคุณลูกค้านะครับผมที่ได้จับจองหลังจากชุดนี้เข้ามาผสมไปเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ก็
อ่ะ
ไอตัวเมียก็
ตั้งไข่แล้ว
ตั้งไข่แล้วครับผม เดี๋ยวยังไงก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับผม นี่เลยนี่เลย ก็คือรอเวลาจัดส่งนะครับผมก็คือถ้าถาม
ยัง
เข้ามาว่า
โตนะ
มีไหมตอนนี้หรือจะเอาไปเลยไม่มีนะครับผมก็คือสุนัขบ้าน A&T ลาบราดอร์จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจะมีลูกค้าได้จับจองมาก่อนหมา บางทียังไม่ผสมกันเลยครับผมคือประมาณนี้ นี่เลยเนี่ยนั่นๆๆแกง90ครับผม
อันนี้ยังเก็บนะเก็บงานอยู่เก็บงานอยู่ <laughs> เก็บงานอยู่ <laughs> เขาอิ่มกันหมดเลยให้เก็บงานอยู่
เก็บมีเก็บรายละเอียดด้วย
อ่ะ
แหม เนี่ยแมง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 
อ่ะมิงมิงหมงหมงมิงมิงหมงหมงมิงมิงหมงหมง มิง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  ยังไม่พอยังไม่พอ
ตัวใหญ่ครับผมชุดนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ยอมรับเลยว่าตัวใหญ่เพราะว่า31วันเองนะครับผม
ยังไม่พอยังไม่พอ ยังไม่พอยังไม่พอ
อายุส่งของเขา
ไข่ขี้แหละ
เท่าไหร่
55
55วันนี่ดูอึเขาครับผม นี่เลยคือที่ดีต้องเป็นแบบนี้ครับผม เคลียร์ <laughs> เดี๋ยวเคลียร์ก่อน ประมาณนี้จะต้องเป็นก้อนจับตัวกัน คือก็ โอเคหมดนะครับผมคนเลี้ยงสุนัขก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็คือทุกคนแหละครับผมคนที่ชอบสุนัขรักสุนัขก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ทุกคนครับผม ตัวนี้อิ่มแล้วเนี่ย ไม่สนใจละอันนี้คือเขาอิ่มนะครับผม <laughs> อิ่มครับผมเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้วัยของเขาจะเป็นอย่างนี้อิ่มแล้วก็ตาเปลือๆบางตัวก็อิ่มจัดก็ง่วงเงี้ยครับผมเนี่ยเห็นไหมครับผม
อิ่มอิ่ม
ก็จะเป็นอย่างนี้เลย บางตัวก็เล่น
มันก็กินต่อ
เดี๋ยว บางตัวก็มากินต่อครับผม เดี๋ยวอีกสักพักก็จะอาบน้ำแล้วครับ
ทำความสะอาดกรงแล้วก็น้ำยา
ทำความสะอาดกรงน้ำยาพร้อม มูลเงี้ยครับผมก็ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนดีกว่าก็ <coughs> มาฝากไว้ให้กับลูกค้าที่ได้จับจองเข้ามาชมนะครับผมชุดนี้มีเจ้าของหมดแล้ว แล้วก็ชุดหน้าเดือนไหนนะ
อีกประม มาณเดือนครึ่งอ่ะ
อีกประมาณเดือนครึ่งคลอดครับผม ล่าสุดที่ผมผสมไปนะครับผม ก็มีลูกค้าจับจองเข้ามา ก็
เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว
ใกล้เต็มแล้วครับผม แค่นั้นแหละครับผม โอเคนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ แกงค์90 หวัดดีพ่อแม่หน่อยที่อยู่ทางบ้านทางไกลมีจังหวัดอะไรมั่งเนี่ย
กรุงเทพ
มีกรุงเทพ
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
แล้วก็ภาคอีสานก็มี
ภาคอีสานก็มี ภาคใต้มีไหมชุดนี้
ชุดนี้ไม่มี
ชุดนี้ไม่มีภาคใต้ ภาคใต้ไปชุดที่แหละ
เออมีค่ะมีค่ะ
มีภาคใต้ด้วย
มีภาคใต้ด้วย
มีภาคใต้ด้วย ไปทุกภาคครับผม สุนัขของบ้าน a&t ลาบราดอร์ไปทุกภาคนะครับผม
ภาคใต้ภาคใต้
นี่เลย นี่เลย โอเคนะครับผมวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนยังไงก็ ร่ำรวย สมหวังทุกประการครับผมจากใจบ้าน a&t ลาบราดอร์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม